สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ นายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพามาดูวัวที่มาจากแม่สอดนะครับ และก็ปิดการขายไปแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นวัวที่ว่าลงลงทุนน้อยนะครับ ได้ผลกำไรเยอะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นวัวชุดตัวละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่น้องและชุดนี้ก็ได้ปิดการขายไปเมื่อวันนี้นะครับ เมื่อเช้าโดย เอฟ ซี จากหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอ อำเภอไอศรีบุญเรืองนะครับ ไปที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ พี่น้องใช้รถสี่ล้อกลางนะครับ ค่ารถก็อยู่ที่ เก้าพัน บาท พร้อมใบย้ายนะครับ พี่น้องจะขึ้นรถกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ขนส่งโดยน้ำเมธเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องเรามาดูครับชุดนี้ลงทุนน้อยกำไรเยอะนะครับ เป็นวัวที่ต้นทุนต่ำนะครับ ชุดนี้นะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ แสนหนึ่งหมื่นครับ ตกตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย คูณ ยี่สิบ เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะครับ เป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับ จะมีตัวนี้ลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหม ทางเราก็ได้นะครับ นี่ครับ จะมีตำหนิปลายหางขาดนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบใจก็ทางเราก็จะเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ ตามใจลูกค้านะครับ เอาที่สมบูรณ์แข็งแรงไปนะครับ นี่นะครับ นี่เอ้ยวัวรุ่นนี้อายุก็จะประมาณ ห้าถึงหก เดือนขึ้นนะครับ นี่ครับเรียกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ ดูนะครับพี่น้องทางเราก็พร้อมทำยาพยาธิและวัคซีนให้เหมือนเดิมนะครับ เอาไปลูกค้าเอาไปเลยก็จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ปล่อยเลี้ยงได้เลย จะมีตัวดำที่ว่าขนมันเป็นปุยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวฉีดยาพยาธิเดี๋ยวก็ร่วงนะครับ ตัวนี้นะครับ วัวชุดนี้เป็นวัวที่มาจากพม่านะครับ ไม่ใช่วัวพื้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวัวที่มาจากพม่านะครับ เพราะว่าราคาแบบนี้นะครับ วัวพื้นบ้านเรานี่ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพม่านะครับ ถึงจะมีนะครับ แต่ว่าก็จะมีวัวพื้นตัวหนึ่งครับ ตัวขาวนี่นะครับ นี่ดูครับ มีเชื้อมีสะดือสะดือนะครับ นี่ครับ เราจะเทียบกันให้ดูนะครับ ดูความแตกต่างนะครับ วัวพื้นกับวัวพม่านะครับ ดูครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ พี่น้อง วัวพม่าก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็กินเก่งนะครับ ส่วนวัวพื้นก็จะเป็นวัวที่มีสายพันธุ์นิดนึงนะครับ แต่เรื่องการกินก็กินเก่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะแตกต่างกันที่มีเชื้อมีสะดือนะครับ วัวพื้นกับวัวพม่านะครับ วัวพม่านี่ไม่มีพื้นนะครับ ดูครับพี่น้อง ดูครับ นี่ ไม่มี สะดือนะครับแต่ถ้าเป็นวัวพื้นเราก็ จะมีสะดือนะครับดูครับพี่น้องนี่นะครับ ชุดนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดนะครับไม่มีตัวผู้เลยครับ นี่ครับมาลงกันเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ดูครับพี่น้อง น่าเลี้ยงนะครับแสนตกยี่สิบตัวแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับถึงหน้าคอกเลยพี่น้องเอ้ย สนใจก็แคปหน้าจอมาหรือว่าแอดไลน์หาผมได้นะครับ วัวรุ่นนี้เราก็ยังมีอยู่นะครับยังมีอีกนะครับไม่มีแค่นี้นะครับ ส่วนท่านใดถ้าอยากได้โตกว่านี้ก็รุ่น หกพันห้าร้อย นะครับก็ยังมีนะครับ โทรมาได้เลยครับแอดไลน์มาได้เลยศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับ เมมชื่อไว้เลยครับนายฮ้อยนะครับไลน์จะเด้งอัตโนมัตินะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กกับเพื่อนนะครับนี่ แต่ก็ สมบูรณ์ดีครับนี่ครับแข็งแรงดีครับเป็นตัวเล็กกับเพื่อนเนี่ยตัวนี้ครับ แต่ก็สมบูรณ์นะครับตัวนี้สวยครับแดงดีจังเลยครับ วัวรุ่นนี้กินหญ้ากินฟางเป็นแล้วนะครับกินเก่งแล้วนะครับเลี้ยงรอดแล้วนะครับ แต่ถ้าจะเป็นรุ่น สี่พัน นี่ผมไม่แนะนำให้ลูกค้าเอาไปนะครับเพราะว่าจะต้องดูแลดูแลแบบ ใกล้ชิดสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่แบบนี้ก็ปล่อยได้เลยนะครับแต่เราถ้าอยากให้ เลี้ยงอ้วนไวก็ เสริมอาหารตอนเย็นนะครับ เสริมอาหารตอนเย็นได้เลยนะครับถ้าอยากให้อ้วนไวนะครับหรือว่าเป็นฝุ่นข้าวโพดก็ได้นะครับ วัวจะได้ สมบูรณ์แข็งแรงเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเลี้ยงยากก็ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ อ้วนเหมือนกันนะครับ นี่ครับสวยๆสดๆครับแดงๆนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นโทนแดงนะครับโทนแดงเยอะครับชุดนี้นะครับ วัวเราก็ยังมีรุ่น หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ก็ยังมีอยู่นะครับ มาดูหน้าคอกก็มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยนะครับหรือจับ จี พี เอส มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยพี่น้อง แต่ถ้าจะมาก็โทรหาผมก่อนนะครับเพราะว่าจะได้อยู่เจอกันนะครับและจะได้คุยกัน และก็จะได้ว่าราคากันนะครับ นะครับ ลงทุนน้อยกำไรเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับผมวันนี้นายฮ้อยนะครับ ทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของผมนะครับ ทีมงานพ่ออำนวยบายนายบายนายฮ้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ และผมขอ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมมาอุดหนุนผมกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ